เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองชลบุรีได้รับแจ้งมีรถกระบะชนกับล้อรถบรรทุกได้รับความเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บบนสะพานต่างระดับข้ามแยกพนัสนิคมขาเข้ากรุงเทพมหานครหมู่ที่ 10 ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีหลังได้รับแจ้งจึงรีบไปตรวจสอบพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรมในที่เกิดเหตุพบรถกระบะโตโยต้ารีโวสีเทาทะเบียนจจคควาย7725ชลบุรีสภาพหน้ารถฝั่งคนขับชนอัดติดกับแท่งแบรีเออร์กลางถนนพังยับเยินใกล้กันพบกับล้อของรถบรรทุกปริศนา1ล้อมีนายโอรสนิมมานพูดอายุ54ปีคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกพร้อมกับลูกๆรวม4คนกู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลชลบุรีจากการสอบถามนายโอรสเล่าว่าได้ขับรถมาจากพัทยาไปรับลูกๆกำลังจะนำกลับบ้านที่บางทรายมาถึงที่เกิดเหตุเป็นสะพานและมืดมีล้อรถบรรทุกตกอยู่กลางถนนพุ่งมาใส่รถจึงได้พยายามที่จะหักหลบแต่หักไม่พ้นพุ่งชนเข้าเต็มแรงทำให้ล้อรถระเบิดและรถเสียหลักพุ่งชนแบรีเออร์ข้างทางทำให้ตนกับลูกรวม4คนในรถได้รับบาดเจ็บทั้งคันส่วนรถนั้นพังเสียหายยับเยินหลังจากรักษาตัวเสร็จจะได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนเพื่อติดตามรถบรรทุกเจ้าของล้อมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจะรอสอบสวนคนขับรถยนต์กระบะอย่างละเอียดอีกครั้งหลังจากที่รักษาตัวก่อนและจะได้มีการดูภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุอีกครั้งเพื่อดูว่าล้อรถบรรทุกดังกล่าวนั้นเป็นของใครเพื่อติดตามตัวมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป